น้องอ้ำไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องอ้ำกัน เราสั่งเค้กไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาเค้กกันก่อนไป เค้กหน้าตาเป็นยังไง ไปลุ้น กัน อันนี้คือเค้กที่เราซื้อไปให้น้องอ้ำนะคะ
อุ้ย
สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก ได้แล้วค่ะ
พี่พายขอกินสตรอเบอรี่ได้ไหม
ไม่ได้ของน้องอ้ำ
พายอย่าลาเดี๋ยวเค้กคว่ำหน้านะ
คือวันเกิดพี่พายอ่ะน้องอ้ำอ่ะเอาของมาเซอร์ไพรส์พี่พายด้วยนะ เดี๋ยววันนี้พี่พายก็จะไปเซอร์ไพรส์น้องอ้ำกลับนี่
ก็
ซื้อเค้กไปให้แล้วก็มีของขวัญไปให้ด้วย วันนี้คือเราแกล้งเงียบเราไม่ทักเราไม่เม้นเราไม่ถามอะไรเลยนะ
นี่เลย
เราจะไปบุกบ้านเลย ตอนนี้คือเป็นเวลา 5:30แล้วดูแดดแรงมากนะคะ
ร้อน
เราก็พกกันแดดที่เคียโนตมาด้วยนะคะ เอามาเติมค่ะ เรา เติมไปเลยค่ะ
เฮ้ยเติมด้วย
เอาทุกคนคะตอนนี้เราถึงซอยบ้านน้องอ้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ
จุดเทียนเลย
จุดเทียนก่อน อุ้ยต่อไปชิมหน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเทียน
จุดเทียนเลยนะ
เฮ้ยอันนี้ไป
ทุกคนตอนนี้เราถึงบ้านน้องอ้ำแล้วนะคะตะโกนเลยนะ น้องอ้ำมาได้เลย
ไฟเปิด
น้องอ้ำน้องอ้ำ เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปก่อนนะทุกคน เขาไม่อยู่บ้านเลย
อยู่ไหม
ไม่น่าอยู่อ่ะทุกคนมาเซอร์ไพรส์น้องอ้ำแต่ว่าโดนน้องอ้ำเซอร์ไพรส์กลับอ่ะไม่มีใครอยู่บ้านเลย
เดี๋ยวเพนเป่าเองก็ได้
อ่ะ
ฮู้
เปล่า
ฮู้
พี่พายก็จะโทรหาน้องอ้ำนะ ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงมีตังเห่า
เขาจะรับไหมอ่ะ
โอเค ไม่รู้โทรเลยแล้วกัน Happy birthday to
Happy birthday to you
you
มาหาเลย อยู่บางพาน
เนี่ยอยู่จะให้ดูอะไร <laughs> จะให้ดูอะไร
ให้ดู
อ้าว ไปบ้านแล้ว
สวัสดีครับ
โดนเซอร์ไพรส์กลับ
เป่าเค้ก
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์กลับ
เป่าเค้กเลยเป่า
พี่พายมาทำอะไรน้องไม่อยู่บ้าน
อ้าว
จบแล้วจบเลย จบแล้วค่ะ ไป